8 เรื่องวิทยาศาสตร์ที่น้อยคนมักจะรู้ เรื่องที่ 1 ตาของเหยี่ยวสามารถมองเห็นแมลงวันที่อยู่ในระยะครึ่งไมล์ได้ ตาของเสือดาวสามารถมองเห็นคนกระพริบตาที่ระยะ 100 หลาได้ ส่วนตาของคนก็มีความสามารถพิเศษเช่นเดียวกัน เพราะสามารถแยกแยะความแตกต่างของสีได้มากถึง 17,000 สี เรื่องที่ 2 ร่างกายของคนเราประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อ 650 มัด หากเราทำหน้าบึ้งจะต้องใช้กล้ามเนื้อ 400 มัด ในขณะที่การยิ้มใช้กล้ามเนื้อเพียง 15 มัด และพลังงานที่ใช้ก็น้อยกว่าการขมวดคิ้วหนึ่งครั้งซะอีก เชื่อกันว่าการขมวดคิ้ว 200 ครั้งจะทำให้รอยตีนกาเพิ่มขึ้น 1 รอย เรื่องที่ 3 เสียงกรนเป็นเสียงที่สร้างความรำคาญให้แก่ผู้ได้ยิน เพราะเสียงมันดังพอๆกับเสียงสว่านไฟฟ้า ซึ่งมีความดังถึง 70 เดซิเบล
หัวใจ ในช่วงชีวิตของมนุษย์นั้น หัวใจจะสูบฉีดโลหิตประมาณ 500 ล้านลิตร และเต้น 2,000 ล้านครั้ง ดังนั้นใน 1 วัน หัวใจจะสูบฉีดโลหิตมากกว่า 13,500 ลิตร และเต้น 100,000 ครั้งต่อวัน และในแต่ละวันหัวใจต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้รับพลังงานมากพอ เชื่อหรือไม่ว่าพลังงานที่ได้นี้สามารถยกรถยนต์ได้สูงถึง 15 เมตรเลยทีเดียว วิญญาณของพวกเรานะคะ ก็มีน้ำหนักด้วยเหมือนกันค่ะ นักวิทยาศาสตร์ทดลองชั่งน้ำหนักของวิญญาณ โดยจากการชั่งน้ำหนักของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เปรียบเทียบกับน้ำหนักหลังเสียชีวิตทันที เขาพบว่าน้ำหนักหายไป 21 กรัมค่ะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าน้ำหนักวิญญาณของพวกเรามีน้ำหนักถึง 21 กรัมค่ะ
เรื่องที่ 6 ต่อมน้ำตา คุณรู้หรือเปล่าว่าตอนที่เราอายุไม่ถึง 5 เดือน เราร้องไห้กันแบบไม่มีน้ำตากันนะครับ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าต่อมน้ำตาของคนเราจะพัฒนาขึ้นหลังจากที่ผ่านไปแล้ว 4-5 เดือนนั่นเองครับ เรื่องที่ 7 หนาวสั่น อาการหนาวสั่นเป็นอาการที่ร่างกายของเราแสดงออกมาเพื่อรักษาอุณหภูมิให้กับร่างกายให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม หลังจากที่ร่างกายของเราได้รับความเย็นมากจนเกินไป เพราะความเย็นอาจทำให้กระบวนการต่างๆในร่างกายของเราทำงานได้อย่างช้าลง และอาจเป็นอันตรายได้หากอุณหภูมิลดต่ำลงมากๆ ดังนั้นกล้ามเนื้อของเราจึงมีการผลิตความร้อนด้วยการทำให้กล้ามเนื้อหดไปมาอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ
เรื่องที่ 8 ฉลาม ถ้าเรามีโอกาสได้ดูปลาฉลามอย่างใกล้ชิดก็จะพบว่าปลาฉลามนั้นเนี่ยจะต้องว่ายน้ำตลอดเวลา หากปลาฉลามหยุดว่ายน้ำก็จะทำให้มันตาย เพราะปกติเนี่ยปลาชนิดอื่นจะมีถุงลมที่ทำให้หายใจได้แม้ไม่เคลื่อนที่ แต่ปลาฉลามเนี่ยไม่มีถุงลม ดังนั้นถ้าหากมันหยุดว่ายน้ำก็จะทำให้มันไม่มีออกซิเจนไหลผ่านเหงือก จึงไม่สามารถนำออกซิเจนไปใช้ในการหายใจได้ สรุปก็คือ 8 เรื่องวิทยาศาสตร์ที่น้อยคนจะรู้นี้นะครับ เป็นความรู้ของกลุ่มพวกเราที่ได้รวบรวมทำมาเป็นคอนเทนต์ให้ความรู้เกี่ยวกับทุกๆคน ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ เช่น การขมวดคิ้ว การยิ้ม และยังทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของ 8 เรื่องนี้ได้มากๆขึ้นอีกด้วยครับ